ແລ້ວກໍແມ່ຍິງສອງຄົນ. โอ้ย ฟ้าแหละ ຢ້ານໝູ່ເອົາໄປເລີຍ.
ເຮລໂລ ສະບายดีทุกคน ສະບາຍດີ FC ทุกๆ คนเด้อ สบายดี FC พี่น้องสาวลาวเฮา แล้วกะพี่น้องสาวฝั่งไทย พี่น้องต่างประเทศเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับสาวหล้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวหล้ากะแต่งโตสิไปเฮือนบุญเนาะ มื้อนี้พี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้น้องหล้าแต่งหน้าแต่งตาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยเนาะ แบบพิเศษพิเศษนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องหล้าสิไปพ้อบุญเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้น้องหล้าไปซอยเวียกอยู่เฮือนบุญเนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อย อย่างเช่นน้องหล้าก็ไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก แล้วก็ไปห่อข้าวต้มนะ มื้ออื่นเช้าก็เป็นมื้อใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ มื้อนี้น้องหล้ากะค่ำมืดแล้วเนาะ ประมาณ 4 โมงละตอนนี้พี่น้อง ก็เลยฟ้าวอาบน้ำเนาะ อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่แต่งหน้าแล้วเนาะ เขียนคิ้วว่าซั่น อย่างเช่นก็แก้มแดงเปิ้นเวินแหน่จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็มีนุ่งซิ่นใส่ นุ่งซิ่น แล้วก็มัดผมแหน่จักหน่อยเนาะ แล้วก็มีผ้าเบี่ยงมานำเนาะ เพราะว่าสิไปพ้อบุญพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนตัวเองอยู่เนาะ ยังทันออกไปเทื่อ ถ้าเขาฟังธรรมแล้วก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังถ้า เพราะว่าครูบายังจ่มอยู่ <laughs> ครูบายังเทศน์ยังจ่มอยู่นะ อยู่ทางนั้นพี่น้อง ก็เลยยังบ่ทันย่างไปเทื่อเนาะ ถ้าเขาเจ้าฟังธรรมแล้ว น้องหล้าก็สิไปเนาะ สิไปพ้อบุญอยู่เฮือนบุญมื้อนี้พี่น้อง มาฝากบุญให้พี่น้องเด้อ มาเอาบุญนำกันเด้อจ้า มื้อนี้เนาะ มาพ้อบุญนำกันพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิไปพ้อบุญ เฮาสิถือหยังไปแหน่พี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งเครื่องสำอางที่น้องหล้าแต่งหน้ากันนะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคหลายพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาสิไปพ้อบุญ ก็มีข้าวกับเงินนะ เงินเฮาสิใช้เท่าใดก็ได้นะพี่น้อง 10 20 พันก็ได้แล้วแต่นะ แต่อันนี้เป็นข้าวเนาะ กองบุญก็จะมีประมาณสองกองนะพี่น้อง เฮาสิไปมื้อนี้ก็สิมีดอกนำเนาะ สิไปเก็บดอกอยู่หน้าเฮือนพุ้นละ เฮาก็สิมาเบิ่งนำกันเนาะ ລົດຢຽບຊະ <laughs> ຖ່າຍຮູບເລີຍ ລົດຢຽບຊະ <laughs> ຍ່າງໄປຖ່າຍຮູບໄປ ລົດຢຽບແອັກໂລດ. ພໍ້ທາງໃດກ່ອນບັດນີ້? ພໍ້ບຸນກ່ອນແປັບໜຶ່ງ.
ຢູ່ຈັກວັນບວດ?
ມາເດີ ອາທິດໜຶ່ງ.
ລາຊະການເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ເຫິງຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ເອົາແລ້ວ ເພິ່ນຕັ້ງພະຄູແລ້ວນີ້ແມ່ເພິ່ນເກົ່າ.
ເຮລໂລ ສະບາຍດີທຸกคน สบายดีตอนเช้าจ้า มื้อนี้น้องหล้าตื่นแต่เช้าเลยเนาะ เพื่อไปใส่บาตรอยู่ที่เฮือนบุญนะพี่น้อง บรรยากาศที่หลังบ้านน้องหล้าเองนะ ตอนนี้น้องหล้ากำลังสิไปใส่บาตรอยู่เฮือนบุญนะทุกคน ของใส่บาตรก็จะบ่มีหยังหลาย มีข้าว มีขนม อิหยังประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ถ้าครูบามาทุกคน ครูบายังบ่ทันมาเทื่อเนาะ ถ้าครูบามาแล้วน้องหล้าสิไป แต่ว่าน้องหล้ากะสิไปถ้าเลยเนาะ ว่าตามครูบามาฮอด เฮาก็ไปถ้าครูบาก่อนเนาะ เดี๋ยวว่าครูบาถ้าเฮา มันบ่แม่น <laughs> เดี๋ยวเฮาก็กำลังสิไปเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้แหละ ทางหลังก็คือซื้อ <laughs> สิไปใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเนาะ เดี๋ยวเฮาไปนำกันเลย ไปนำกันเลยเจ้า ของใส่บาตรหยาดน้ำก็จะมีขนมกับข้าว แล้วก็มีเงิน น้ำหยาดอิหยังประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปแหละ ตอนนี้คนก็กำลังหลั่งมาเทมาเลยเนาะ ที่เฮือนบุญเนาะ น้องหล้าก็กำลังสิย่างไปเช่นเดียวกัน มาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศทางหน้า แล้วก็บ่อนใส่บาตรของเฮาเลยเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า แนวใส่บาตรก็สิได้ประมาณนี้แหละ มีขนม มีกระติบข้าว มีเงิน มีทอง บ่แม่นทองเด้อ มีแต่เงินเด้อ ข้าวเหนียวร้อนๆ ไปใส่บาตรนำกันเลยเจ้า <laughs> นี่คือบรรยากาศนะ บรรยากาศสิไปใส่บาตรมื้อนี้ เอา เมือนะมีนะ น้องหมาก็ไปใส่บาตรนำอีก <laughs> เจ้าเอ เอมี่ โอ้ นะเอมี่ ครูบาทันมาเนาะ ຂ້ອຍຊິມາປ່ຽນເງິນ <laughs> ບໍ່ມີເງິນໜ້ອຍໃສ່ບາດ ຊິມາປ່ຽນເງິນໃສ່. ໂອ້ຍ ອອກນະ.
ຢູ່ນຳແມ່ແກ້ວ ຢູ່ນຳແມ່ນຳພໍ່ ມັນມີນ້ອງຢູ່ໃນບ້ານ ມີນ້ອງເດ້ຜູ້ໜຶ່ງ. ລາວກໍແມ່ຍິງສອງຄົນ. ໂອ້ຍ ປ້າແຫຼະ ຢ້ານໝູ່ເອົາໄປເລີຍ. ໄປບໍ່ ໝູ່ເອົາຈານກໍເອົາຂັນໃຫ້ໝູ່ ແຊບມາແຕ່ເຮືອນເລີຍ. ເປັນຫ້ອງທີ່ນ້ອຍ ນ້ຳຢາເດ້ ພຸ້ນຢູ່ພຸ້ນ ພຸ້ນ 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 ຢູ່ຖົງຢາງຫັ້ນ. ເອີ ປ້ອນມາເລີຍກໍໄດ້ລູກ ສອງອັນພີ້.
ງານເສັດແລ້ວຕ້ອງລ້າງຈານ. ສະພາບຫຼັງຈາກໃສ່ບາດ <laughs> ມາລ້າງຈານ.
ປາຖົງໄປໃສວະ? ຖົງກະແຈລົດເດ້ຫັ້ນ ເຫັນບໍ່ ຖົງຂ້ອຍແນມເບິ່ງຫັ້ນ.
ຄົກໃຫຍ່ແທ້ວະ.
ເບິ່ງເລກ ເບິ່งເລກ ໜ້າຈະແມ່ນເລກປາແຫຼະ. ເອົາโลด
โอ้ย เอาอีกละ
ปูเป้ไปไสล่ะปูเป้ บ่สิอันนั้น
มาสิได้แฟน
เอาของโกขี้เหงื่อ
เบิดเท่านั้นบ่ เนี่ย เอาบักโม่ไปเบิดหน่วย เอามีดไป เอาไปคนไหน เอาไปอีก เอาไปอีก ว่าซั่น
บักโม่คือจั่งมีสี่หน่วย
เออ เอาไปโลด ว่าซั่น แล้วก็เอามีดไป เอาโคมไปนำเด้อ สั่งต่อได้นี่ รถก็สิมาเอา
สภาพหลังจากมาแต่ใส่บาตรพี่น้อง แล้วก็ซอยเวียกเพิ่นเลยเนาะ ล้างถ้วยล้างบ่วง คือพี่น้องเห็นกันละพี่น้อง สภาพหลังจากนี้ก็คือฮ้อนไหม้ไฟลนหลายพี่น้อง ล้างถ้วยล้างจานแล้วเนาะ ซอยเวียกซอยงานเพิ่นแล้วก็กลับมาเฮือนคือเก่าพี่น้องจ๋า กะสิมาอาบน้ำอาบท่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ ป๊าด อากาศโคตรฮ้อนเลย เบิ่งสีหน้า เบิ่งสภาพตอนนี้ ผมหยองผมยุ่งหมดเลยพี่น้อง มื้อเช้าไปใส่บาตร โอ้ย ผมยังดีๆ อยู่ว่าซั่น บัดหลังจากใส่บาตรแล้วก็ซอยเพิ่นล้างถ้วยล้างจานคือเก่านะพี่น้อง เวียกงานเพิ่นก็แล้วและเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อยู่งานบุญเนาะ มื้อนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยเท่านี้พี่น้องจ๋า น้องหล้าก็มาเฮือนมาซาน สิมาอาบน้ำอาบท่า เบิ่งสภาพใบหน้าพี่น้อง ฮ้อนไหม้หลายพี่น้อง โอเคกันเลยเนาะ มื้อนี้น้องหล้าก็สิขอโตไว้ส่ำนี้เด้อ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของน้องหล้าเนาะ มื้อนี้น้องหล้าก็สิขอโตไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย